สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้คุณครูพัดศรีมาอยู่เวรนะคะ มาอยู่กับคุณครูฟิล์มนะคะ ก็คือเอาโครเชต์มาถักด้วยนะคะ อันนี้ครูพัดศรีจะทำริมนะคะ ริมผ้าปูโต๊ะไปถวายวัดศรีสะอาดค่ะ เสร็จแล้วครูพัดศรีก็จะไปบ้านน้องไอซ์นะคะ ไปกินส้มตำค่ะท่านผู้ชม พนมมือไหว้สวยๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นี่บ้านของใครไอซ์ บ้านใครครับ ไม่รู้ โอ้ยบ้านตัวเองก็ไม่รู้ นี่ขึ้นชั้นไหนแล้วไอซ์นะ
อนุบาล 3
อนุบาล 3ครับ วันนี้มาเล่นบ้านไอซ์นะคะ ลูกศิษย์ไอซ์นะ ขึ้นอนุบาลไหนละอนุบาล 3นะคะ เอาไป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 เขินกล้องจังเลยเนี่ยไป มาบ้านของน้องไอซ์นะคะ วันนี้เราจะกินตำส้มตำทอดปลากันค่ะ นะคะ อันนี้ปลาอะไรปลาตะเพียน ใช่ไหม อันนี้อุปกรณ์ในการกินกันนะคะ ก็จะมีส้มตำนะคะ นี่เส้นมะละกอนะคะ นี่ก็เป็นขนุนนะคะ ตอนนี้เตรียมทอดปลาค่ะ เราจะเอาปลาไปทอดนะคะ ทอดโดยคุณกันนิกานะคะ คนนี้เขาเป็นเพื่อนกับคุณครูละมุด
ไม่ใช่พี่สาวค่ะ
พี่สาวเหรอ พี่สาว พี่สาวของครูละมุดค่ะ เพื่อนนะคะ เพื่อนรุ่นพี่ นี่นะคะ ทอดปลาค่ะ ทอดด้วยเตาธรรมชาตินะคะ ท่านผู้ชม บ้านนะคะ บ้านน้องไอซ์รถคุณครูพัดศรีจอดไว้ ตอนวันนี้นะคะก็มาซ่อมเครื่องตัดหญ้าค่ะ ซ่อมเครื่องตัดหญ้า บ้านคนละฟากนี่นะคะ บ้านช่างนะคะ แต่ครูพัดศรีแวะ กินส้มตำนะคะ ก็คือเขาไม่ได้ตำหรอกค่ะ แต่มาถึงก็บอกว่าตำให้ข่อยกินแน่ ประมาณนี้นะคะ อยากซุ่มแซวนะคะ กันนิกากำลังเดินมานะคะ คนนี้นะคะเขาจะทอดปลาค่ะ เอาอะไรใส่คะ
เกลือ
เอาเกลือค่ะ เกลือใส่เพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะคะ ท่านผู้ชม มันยังไม่แรงพอเหรอคะ
ยังค่ะ ถ้าไม่แรงมันจะติดกระทะ
อ๋อ
โอ้ยเป็นจะฝนเลยสิ
ฝนเหรอ มืดๆเนาะ ท้องฟ้ามืด อันนี้กำลังโพล้เพล้นะคะ ทอดปลา
ไม่ตำส้มตำ
เอาละเนี่ย ตำ
โอเล่ตำเหรอ พี่โอเล่โอเล่ตำส้มตำเหรอคะ
เขาตำ ตำโบแซบ อรเนตบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยแต่ว่าทำไม่หยุดเลย อ๋อไม่เหนื่อยใช่ไหม ทำอะไรเนี่ย
ส้มตำ
ฉันนึ่งข้าวเหรอ
บอส้มตำไอ้เพิ่น เขาบอกว่าเพิ่นนึ่งไอ้นะคะนึ่งขา
ทอดปลาเสร็จก็ได้ค่อยๆตำ แป๊บเดียว เอาของมาให้หมดแล้ว
หนูตำเผ็ดนะแต่ ถ้าหนูตำมันเผ็ดนะ
บ่
หนูชอบตำเผ็ด
เผ็ดแล้วกินยาก
โอ้ของแซ่บ
อ๋อกินเผ็ดหลายก็นอนไม่หลับเด้อ มาตำส้มตำกันค่ะ กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ตำค่ะวันนี้นะคะใช้พริกแห้งตำนะคะส้มตำ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะต่อไป ก็ใส่มะเขือเทศค่ะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายบ่วะ
มะเขือเทศ มะเขือเทศชันสีดาค่ะท่านผู้ชมเขาให้ตำมะฮุ่งด้วยค่ะเด้อมันนี่ค่ะมันสิเป็นตะกินอยู่บ่พี่น้อง
แซ่บแรกลงช่วงเลยบ่
นี่หั่นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศ ต่อไปก็ใส่มะกอกนะคะก็มียำ
พอไหม ครูพันประกอบพอบ่
พอ
เพราะว่ากลัวมันเปรี้ยวมะนาวเราก็มีเยอะอยู่
ใส่ช่องฟิตไว้เหรอ
ค่ะ
มะกอกค่ะบีบใส่เลยอ้าว ต่อไปใส่มะนาวนะคะ มะนาวช่วงนี้แพงมากท่านผู้ชม เอาละเนตเอามาจากไหนเนี่ย
อ๋อเอาละเนี่ยของทุกอย่างเป็นบริกินค่ะมีทุกสิ่งให้เลือกสรร
อ๋อในบ้านเธอมีมะนาวเหรอ
ก็แน่นอน
สุดยอดเลยอ้าวต่อไปนะคะท่านผู้ชมใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ นี่ น้ำตาลปี๊บค่ะ ไปใส่ผงชูรส
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ผงชูรสช้อนเล็กๆนะคะท่านผู้ชม2ช้อนนิดนึง
ฮัลโหลค่ะ
เสร็จแล้วใส่ปลาร้าค่ะ
จ้า อยู่ในเฮือนนี่แหละครูพัดมาไอ้เพิ่
ใส่น้ำปลาร้าค่ะท่านผู้ชม
เอาอีพ่อกันยังบ่ทันได้ย่างไปเบิ้งแล้วแล้วว่าเอ็ดกับเขามาบ่ได้เอ็ดมาบ่
แม่บุญล้ำฝาแดงนะคะ ต่อไป เราก็ จะตำนะคะ
เขาก็บ่ได้นึ่งอยู่
บี้นะคะน้ำตาลปี๊บนะคะ ตำให้มันเข้ากัน นี่นะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ เส้นมะละกอลงไปค่ะ
เรียกยังมาบ่แล้วว่ามา
ชิบ เส้นมะละกอลงไป ชิบโอเค น่าอร่อยนะคะ น้ำลายไหลค่ะ น้ำลายไหลค่ะท่านผู้ชมนะคะตำ จุ๊ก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 โอเค นะคะ ตำขอเวลาตำก่อนนะคะ หันมาตรงครกหน่อยลูกหันนี่ตรงนี้นะลูกเห็นไหมนี่นี่นี่หันลงไปที่ครกที่ลูกเห็นไหมนี่ แถวดูมาขยับมาขยับมา
อยากแล้ว
เห็นหรือยังขยับมาอีกใกล้ๆนี่ถ่ายให้มันเห็นเลยตรงนี้เออใช่ ตำส้มตำนะคะ ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็จะเติมมะนาวค่ะ
สีสันเป็นแซ่บ
อ้าวท้ายไอ้ใครหันมาหาคุณครูคุณครูจะชิมหัน มะนาว มะนาวลงไป ไม่เปรี้ยว
เอาขึ้นมาพักเลยกัน ใส่จานเลยใส่จานพักเลย
โอ้ยถ่ายมาลูกถ่ายมา ใส่ปลาร้านะคะ
ที่เราหลัง
เพิ่มปลาร้าหน่อยเนาะไอ้เนาะ นี่อันนี้ให้ปลาร้าหน่อย ให้มันนัวอุ้ย ใครตำก็อร่อยนะคะแม่บุญล้ำนะคะไม่ได้โฆษณานะคะ ไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ ชิมดูสิ ฮะ อร่อยจังเลยไอ้ ก็จะออกเปรี้ยวๆทีนี้นะ มาชิมช่วยกันไหมคะผู้ชม เดี๋ยวเอาข้าวปุ้นมาชิมสิ หันมา เอาข้าวปุ้นมาชิมก่อน ว่ามันอัดแซ่บไหม อันนี้ข้าวปุ้นตาหมายนะคะท่านผู้ชม ชิมก่อนไอ้โอ้ยดูสิดูสิ ดูสิอร่อยไหมดูสิง่ายดูหน้าคุณครูสิ ยอด นี่ผักบุ้งนะคะผักบุ้ง ชิมด้วย อร่อยจังเลย อ่ะ ชิมกันไอ้ มันขาดอะไรเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะว่าไม่อร่อยได้นี่ เปรี้ยว เปรี้ยวเกินไปอ่ะ ทำไหม อันนี้ชิมนะคะยังไม่กินนะคะ ฟินมากเลย แต่อรเน่ไม่น่าจะชอบหวานนะ
อะไรคะอะไรคะชอบค่ะ
ชอบนะแต่ว่าปรากฏว่า
ลงเม็ดแล้วนะ จ้า
ใส่น้ำตาลเพิ่มสักหน่อยเพราะว่ามันเปรี้ยวเนี่ยน้องไอซ์ น้องไอซ์กินกับคุณครูไหมลูกนี่
ไม่เอา
ไม่เอาครับพูดเพราะๆสิลูก พูดเพราะๆ
ไอ้ทอดไข่ใบเดียวพอไหมลูก
โอ้ครับ
โอ้ตายเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อลืมแล้ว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 
กินแบบนี้เลย
หรอ มีผักอะไรบ้างที่จะต้องกินได้
จะเอาฟองขึ้นมา
ไอ้ถ่ายตรงนี้นะลูกครูกำลังจะเทเนี่ย
อ่ะ วางก่อน
ถ่ายให้เห็นโคกหน่อยไอ้เนี่ย นี่กำลังเทลงแบบนี้นะ
นี่ผักเรา คือพัดอันนี้เดอัน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะไอเห็นไหมคะโอ้ยสุดยอดเลยท่านผู้ชม
ขอโทษใส่กระมังเลยก็อ้าว
โอ้
สีแบบน่ากินมาก
ย
ข้าวโขกข้าวข้าวเลยเนี่ย
นี่ไงลูกนี่ถุงนี่นี่
โอ้ยเห็นไหมคะน่ากินไหมคะไอถ่ายลงไปสิลูก
กินได้ทุกสิ่งอย่าง
อันนี้นักเรียนคุณครูถ่ายให้นะคะ
ไอ้ดอกเอามาอยู่รถแล้วมันก็จะ
กินได้นี่ หน่อไม้ อันนี้เราเดี๋ยวแม่
มีปลาทอดด้วยนะคะท่านผู้ชม
ยังไม่ทอดเสร็จเลยอ๋อเสร็จแล้วบอก
ยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่า
ถูกเหรอ
ลองชิมคำหนึ่ง
ได้นะพี่เจี๊ยบเราไม่ตากนะ
ดูนี่นะคะคุณท่านผู้ชมดูนะคะนี่ดู
ใส่ยางด้วย เติมมาตรงเลื่อนเสือขึ้นไปนะพี่จะ ยกเตามานี่
ฟินมากเลยท่านผู้ชม ไอ้ ยังไม่กินนะคะตอนนี้ชิมอยู่ ไอ้ดูเนี่ย มาจะคือทอดค่ะแท้ มีฝีมือด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวอัน เอาของมาพี่ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเลื่อนพื้นที่ เราลุกกัน
พอแล้วอัด
เออ ไอ้รถนี่แม่นบ่ บ่ไอ้รถเพิ่นเฮามาหนึ่ง
ส้มตำค่ะ ไส้ย่างค่ะ ไส้ย่าง
น้อยนี่กำลังใส่หยังลูก
รถอันนั้น
รถไหมใส่
มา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 กินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย หน่อยๆก็เอา